สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมากิน ส้มตำปูไทยกันนะครับ ใส่ หมูแคะไปด้วยครับ เราไปกินกันเลย แม่
ตำอะไรกัน
คันให้หลังให้หน่อย
อ่ะกินแล้วลูกตำปูไทยใส่หมูแคป ทุกคนก็จะบอกว่าหมูแคปคืออะไรโอชิ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดกินได้เลยปะลุย ไม่เผ็ดเพราะว่าแม่เรียมบอกกับทางร้านว่าไม่ต้องเอาเผ็ดนะครับ ส้มตำปูไทยแก้มแคปหมูค่ะ
แม่นี่นี่นี่ โอ้หล่นหกแล้ว
ไม่เป็นไรกินลูก นะ แก้มแคปหมูครับ เนี่ยเอาคือแก้ม ไม่ได้ไม่อยากค่อยเข้าเท่าไหร่เลย ไม่ได้แต่งหน้า หน้าสด แต่ชิ้นหน้าใสไง นั่งดี ฟันไม่ค่อยดีนะทุกคนขออภัยแทนโอชิด้วยเพราะว่า เคี้ยวแบบลำบาก แม่เลยไปถามเรื่องถอนฟันมาแล้ว ถามที่คลินิกนะ แล้วเขาบอกว่า โอชิกี่ขวบแล้ว
กี่ขวบ
ว่ากี่ขวบอ่ะ
5 ขวบ
โอเคฮะจะ6 ขวบแล้วค่ะ ทีนี้ ก็เลย เคี้ยวค่ะกินค่ะ
6 ขวบไป โรงพยาบาลไปถอดฟันได้ปะ
เขาบอกว่ายังไม่ต้องถอนจนกว่าฟันโอชิอ่ะจะดันหลุดออกมาเองถ้าถอนตอนนี้เดี๋ยวกว่าโอชิจะเป็นโต ฟันมันจะเก ต้องดัดฟันเข้าใจปะก็เลยปล่อยมันก่อนก็ไม่เป็นไรหนูยังไม่ปวดก็ไม่เป็นไร ถ้าหนูปวดเราก็ค่อยว่ากัน
แต่วันเอาใช้ปวดอ่ะอย่างเงี้ย
เหรอ
ปวดฟัน แล้วไปปวดหรอก
แม่ยังบอกอยู่ว่า ฮะคำน้อยๆก็ได้ลูก ระวังระวังเข้าตา กินสิกินสิ
กลัวเข้าตา
ไม่เข้าไม่เข้า อ๋อฉันไม่ค่อยจะเข้าใจไงแบบว่า เนี่ยแม่แรมจะสอนจับกินอย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็น
แม่มันเข้ามาข้างล่าง
ไม่เป็นไรฟังแม่แรมนะจับแบบนี้ ก็ เงี้ยเห็นไหมไม่ต้องหงายเลยบอกเดี๋ยวจะมากอเข้าตาหนูก็ร้องลั่นเลยนะ
แซ่บอร่อย
ลืมเลยเหรอ แซ่บ
อร่อย
กินครับ
หวานหอมละมุน
เอาชิม วันนั้นที่กินอะไรวะ ตำกุ้งเด้งหมูยอใช่ไหมทุกคน
ใช่แต่มันเผ็ดเกินเลยหยุดใช่ปะทุกคน
แล้วแบบว่าโอชิอะพอแรมจบคลิปใช่ไหมร้องไห้แบบ <laughs> แบบร้องเลยแบบ
แล้วกลับบ้านไปกิน
เผ็ด
KFC ใช่ไหมทุกคน
<laughs> สงสารเลยอะแบบก็ยังคิดว่ามันไม่เผ็ดขนาดนั้นจับงั้นแล้วก็กินเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอะ นั่นแหละ โอ้โห ฟังเสียงแล้วมันน่าจะอร่อยมาก แก้ม
เยี่ยม
<laughs>
<laughs>
แม่เรียมก็กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวแม่เรียมก็ต้องไปถ่ายคลิปแม่เรียมอีกไง
มันข้าวอยู่นู่นน่ะ
กินค่ะกินจ้ะ วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย วันนี้วันอะไร ฮะ วันนี้วันอะไร
วันนี้ห้าวเพื่อหาสบดีสีส้ม
ไม่ใช่
เราก็ต้องกินละ
อ้าวไม่ต้องมามองเพื่อนๆกินก่อนวันนี้วันเสาร์ วันเสาร์สีแดง เห็นปะ ตำไทยของ
ขออยากกินน้ำหน่อย
อยากซดเปล่าเดี๋ยวแม่เรียมมาช้อนให้อยากซดไหม
จะเอา
เอาคุยแล้ว ฟันไม่มีก็ขออภัยเลย ถ้าเมื่อไหร่โอชิฟันเต็มปากนะ
จะมากิน
ฮะ
จะมากิน
บอกให้กินแบบนี้ จะใหญ่ทำไม กรอบแบบนั้นก็เข้าตาแหละ จับดิจับให้ธรรมะทำแมงหน่อยลูก สดน้ำ เป็นไง
อร่อย
วางไว้ กินจ้ะ
อันที่เหลือขอกิน
นี่กินนี่นี่กินอันนั้นน้ำเปล่าเลยลูก
ชอบกินซอสมะเขือเทศ
อือฮึงแง ถ้าใส่พริกนะแม่เรียมบอกเลยว่ามันจะเข้าตา
เผ็ดจี๊ดนะ
จริงเหรอ
ใช่ แล้วก็ร้องไห้เหมือนม่วง
ก็เลยไม่ใส่ไงก็เห็นร้องไห้แล้วสงสารไง บอกถึงความแซ่บของคน ทำไปดิ
เทใส่นะ
กินเลยลูกซดเลย <laughs> เป็นไง
อร่อย
เส้นมะกอแม่ค้าเขายาวถึงใจเลยลูก
ทำตามแม่
เราทำอย่างนี้แล้วก็ ยัด แล้วดูดเข้าไป แล้วก็ดูดไม่ได้ไม่ใช่เส้น ดูดไม่ได้ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> แล้วก็กินแก๊บหมู
โหครับจะหมดแล้วอ่ะ
กินไปเถอะ เป็นไร เป็นไร
หมูแคบทั้งปาก
แม่เราจะพูดให้โอชิได้รู้เรื่องนะว่า เนี่ย คือ
หมูแคบ
แคบหมู
แคบหมู
หมูกระจก โอชิจะเป็นอะไรที่พูดกับชาติหมูแคบ แคบหมูโอชิก็จะบอกว่าหมูแคบ คันหลังโอชิจะบอกว่าคันให้หน่อย จะให้แบบเราอะเกาให้แต่บอกว่าคันให้หน่อย
เกาไม่ได้คัน
กินนะ ใส่เสื้อหนันนักกีฬาเลยอะ
เริ่มอิ่มแล้วอะ
เหรอ
ท้อง เริ่มอิ่มแล้วอะ จะบูดอะท้องอะ
<laughs> ท้องเป็นอะไรนะ
อิ่มแล้ว
อิ่มก็อิ่มสิลูกอิ่มก็อิ่มท้องมันบูดอะไร
สำหรับคลิปนี้ขอ
กินน้ำก่อน จะมาไวไปไวตลอดเลย คนเก่งอะเนาะเดี๋ยวนี้ จบคลิปเหมือนมืออาชีพมากอะ
ขอกินอีกคำหนึ่ง กินแค่นี้
ใช่ไหมคะยาวจริงๆว่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ